ขอแผนที่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมแผนที่ที่ผมส่งไว้ในไลน์อ่ะคือตอนนี้การให้สีของเอ่อกระทรวงสาธารณสุขโดยสบคเนี่ยเขาให้สีใช่ไหม
ค่ะ
มีสีแดง
แดง สีแดงสีเหลือง
มีแดงส้มก่อน
แดง ส้ม แล้วก็เหลือง แล้วก็เขียว
เขียวนะสีเนี่ยนะครับเพราะงั้นแดงก็คือที่จังหวัดสมุทรสาครที่เดียวนะ
ค่ะเป็นพื้นที่ควบคุม
ตอนนี้สีแดง เฉพาะที่สมุทรสาครใช่สูงสุดเข้มข้นเพราะมีผู้ติดเชื้อมากกว่าสิบคนติดเชื้อเยอะเป็นพันกว่าใช่
สูงสุด ค่ะ หลายพื้นที่อืม ค่ะ
สีส้มคือกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อมากกว่าสิบคน
สิบคนขึ้นไป
สีเหลืองก็อาจจะคนหนึ่งสองคนสามคน
พื้นที่เฝ้าระวังสูง
อ่า แล้วก็สีเขียวยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
ก็ ใช่
ทีนี้เนี่ยอันนี้ผมขอนี่ขออนุญาตเดี๋ยวก่อนสบคเขาจะแถลงเนี่ยนะฝากไปยังคุณหมอทวีสินนะ
ฝากอีกแล้ว
เป็นข้อสังเกตฮะ
ค่ะ วันนี้วันนี้จะฝากเรื่องอะไรคะ
เอ๊ เอาแผนที่นี้ขึ้นมาขึ้นมาค้างไว้ก่อนนะนี่จะเป็นข้อสังเกตของผมนะ
อ่า ลองดูค่ะ
เออการระบายสีอย่างเงี้ยสีแดงสีส้มสีเหลืองเนี่ยนะ
อือฮึ
มันระบายทั้งจังหวัดใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่
มันเหมือนกับการติดเชื้อทั้งจังหวัดปะ
ถูกค่ะ
เออทีนี้ผมขอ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 ภาพแผนที่อีกภาพหนึ่งนะครับขอนี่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 ผมคิดว่ามันต้องใส่ตัวเลข
โอ้ อ๋อ เป็น ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในจังหวัดเขา
ใช่ใช่
อื
ใช่ไหมเพื่อให้รู้ว่าที่สระบุรีมีสามคนนะ
ม อืม มันก็
ที่จังหวัดชัยนาทเพิ่งมีคนเดียวนะ
หนึ่ง ค่ะ
ที่นครก็มีคนเดียวนึกออกไหม
มันจะได้ดูไม่รุนแรงจนเกินเหตุ ใช่ไหม
เออเอ๊ะว่าไหม
คนไปก็จะแบบ เออ แค่หนึ่งคน เฮ้ย ประชากรก็เป็นแสน เป็นหมื่น เป็นแบบเป็นแสนขึ้น หนึ่งคนไม่เท่าไหร่เราใส่หน้ากากได้
ก็คนเดียวใช่ไหม นี่บอกสระบุรีมีผู้ติดเชื้ออ้าวทีนี้ไม่รู้กี่คนตกใจเลยใช่ไหม
ทุกอำเภออะ
ทำอะไรไม่ถูก
ทุกอำเภอเครียดหมด
เครียดหมด
อ่า
แต่ถ้าใส่ตัวเลขเข้าไปหน่อยนะอย่าไประบายทั้งหมดใส่เป็นจุดเป็นหมุดปักหมุดเลยนะ
ค่ะ
ปักหมุดปลายหมุดบอกสองคน
อือหือ
หนึ่งคนก็จะได้รู้ว่ามีกี่คนเออมันดูเบาบางลงหน่อย
สถานการณ์ดูเบาบาง คือเมื่อวานที่เมื่อวานที่แถลงเรารู้สึกว่า เออ มัน มันเบาลงจากความเครียดที่เราสะสมมาตลอดทั้งอาทิตย์นะเมื่อวานที่ฟังแถลงอยู่ค่ะ
ครับ
ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบนี้มันก็จะดีขึ้นเพิ่มไปอีก
ต้นทางสมุทรสาครนี่คือตัวเลขลดแหละที่พบนะ
ค่ะ
นะครับการตรวจเนี่ยนะก็พบในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงแต่ว่ามันที่กระจายออกไปเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าใส่ตัวเลขเสียดีที่สุดมากกว่าที่จะระบายทั้งจังหวัด
ลดลงเรื่อยๆ แล้วดีใจที่เขาบอกว่าสาธารณสุขบอกว่าเอาอยู่อะ รอบนี้เอาอยู่
ก็ต้องเอาอยู่แหละเราก็ต้องเชื่อมั่นใช่รู้รู้นะครับ
มันรู้ที่มาที่ไปไง ค่ะ มันไม่ได้กระจายแบบไม่มีที่มาที่ไป
ครับ
ค่ะ